อุ้มเคยเล่นเกม MOBA ชนิดหนึ่งไม่ MOBA มันเป็นชนิดเกม MOBA เกมหนึ่งในคอมพิวเตอร์เอ้ยแต่ว่าเวลาอุ้มเล่นเกมไม่เคยหัวร้อนนะอุ้มเป็นคนที่โดนคนอื่นหัวร้อนใส่แบบอุ้มทำไมอุ้มทำแบบนี้เวลาเขาบอกว่าให้อุ้มแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยอุ้มจะประมวลผลประมาณแบบ1 ถึง 2 วิแบบ <gasps> อะไรนะอ๋อโอเคแล้วก็ค่อยทำเหมือนติด delay อะกว่าจะหาย delay ก็ตายแล้วอะก็แบบอุ้มเล่นแต่ support อุ้มไม่เล่น AD อุ้มไม่เล่นเลนคืออุ้มก็เคยเล่นเลนกลางเคยเล่น AD เคยโดนไล่ไปเล่น top ด้วยอุ้มก็เล่นไม่ได้แล้วก็แจกอุ้มก็โดนด่าแบบว่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคืออุ้มก็บอกว่าอุ้มเล่น support นะอุ้มเล่น support อย่าแย่งตำแหน่งเราเลยแล้วเขาก็บอกว่าจะเล่น support แล้วเราเล่นเลนอื่นแล้วเราแจกอ่ะแล้วเขาก็ด่าเราอ่ะ ก็เราบอกแล้วว่าเราเล่นไม่ได้ นั่นแหละก็อุ้มบอกแล้วว่าอุ้มเล่นไม่ได้เล่นที ก็แจกค่ะแล้วก็โดนด่าพนมมืออย่าด่าแรงทำใจไม่ทัน คนบอกว่าอุ้มไม่นุ่มนิ่มแล้วคือจริงๆอุ้มก็ไม่ได้เป็นคนนุ่มนิ่มก็เป็นคนแบบนี้แหละเป็นคนขี้บ่นที่พูดมากแล้วโวยวาย